คุณไข่กุ้งเป็นยังไงบ้างครับ
ฉันส่งรูปให้แล้วนะ นายเปิดดูสิ เด็ดทั้งนั้น
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บนึงนะครับ
เป็นไง ใช้ได้ไหม
คุณไข่กุ้งครับผมขอทราบนิดนึงครับว่ารูปที่ส่งมานี่คือมันมีการบอกใบ้หรือบอกโค้ดลับรหัสลับอะไรหรือเปล่าครับหรือมีอะไรซ่อนอยู่ในภาพนั้นหรือเปล่าครับ
ใบ้อะไร ก็นายบอกฉันให้จับตาดูในไม้เอก เห็นอะไรผิดปกติเดี๋ยวก็ให้ถ่ายทันที ดูสิแต่ละรูปอะผิดมนุษย์มนาทั้งนั้น คนดีๆที่ไหนเขาทำกัน
คือรูปที่มันส่งมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการผิดปกติครับมันคือ เป็นความของมันนะครับ
เอ้า แล้วนายจะเอายังไง รูปที่นายจะเอาเนี่ยมันยังไง
คือคุณไข่กุ้งครับผมหมายความว่า ผมอยากได้รูปที่ไอ้ไม้เอกเนี่ยไปทำงานให้กับไอ้อาชามันทำอะไรที่เป็นประโยชน์หรือได้เบาะแสการกระทำความผิดอะไรพวกนี้แหละครับ
อ้าว นี่นายหาว่าฉันถ่ายไม่ได้เรื่องเหรอ ใช้ประโยชน์ไม่ได้งั้นนะสิ แล้วทำไมไม่มาถ่ายเองฮะทำไมไม่มาถ่ายเอง พูดจาก็ไม่รู้เรื่องฮะ บอกสิอยากได้แบบว่าอะไรเป็นหลักฐานมัดตัวในอาชานู่นนี่นั่นอะแล้วทำไมไม่พูด พูดไม่รู้เรื่อง
เอาคุณไข่กุ้งครับเป็นอันว่าผมขอโทษแล้วกันครับผมพูดไม่รู้เรื่องเองครับเป็นอันว่าเรา พยายามมาต่อไปแล้วกันนะครับถ้าเห็นอะไรที่มันผิดสังเกตและเป็นเบาะแสได้ก็ค่อย ถ่ายรูปส่งมาให้ผมแล้วกันนะครับ
เอาแต่ใจจริงๆสั่งนู่นสั่งนี่เอาหมดเอานี่
อะไรของเขาวะ นี่กูพูดไม่รู้เรื่องหรือคนฟังมันทำไม่รู้เรื่องกันแน่วะเนี่ย